เหมือนนกแรมร้อนบินลงจากดงพลัด ถิ่น ช่างดูไรค่า น้ำตาของเราชาวดิน มัวไปทวิน ลืมว่า กา ชาตินี้ได้รักพี่ก็ดีใจ ส่วนน้องจะรักใครก็ไม่เป็นไร หรอกนะ ขอเพียงได้มองเจอบ้างกันบางเวลา แสนสุขใจหนักหนาชีวิตของกา จน ลาแล้วน้องผู้ครองควรต้องเป็นหง
คิดว่าเปิดไม่ได้
รักของมันคง
ร้อน
โฉมยงจะมีสุขล้น รักของพี่สีดำต้อยต่ำเพราะจน โหงกาไม่ควรมาปน คนอย่างพี่รู้ดีชาวดิน
ขอบคุณนางงามเวทีศรีสยาม 2563 โดยท่านประธานสมาคม ท่านดร.ศรีสุริยะจารุกรตรีภพ สมาคมผู้ประกอบการวัยรุ่นไทยและวัยทำงาน วันนี้ผู้เข้าประกวดทั้งหมดเดินทางมาด้วยขอบพระคุณมากครับทางสมาคม เวทีศรีสยาม
เฉาก๊วยน้ำแดงยังมีอยู่นะครับ
ได้รักพี่ก็ดีใจ ส่วนน้องจะรักใครก็ไม่เป็นไร หรอกนะ
ต่อ ต่อ เอาบัลลังก์ลงให้หน่อยได้ปะ
กันบางเวลา แสนสุขใจหนักหนาชีวิตของกา จน ลาแล้วน้อง รอควรต้องเป็นหง รักของมันคง โฉมยงจะมีสุขล้น รักของพี่สีดำต้อยต่ำเพราะจน โหงกาไม่ควรมาปน คนอย่างพี่ รู้ดี ชาวดิน
ศิลปินที่จะครอบเศียรพ่อแก่นะครับ เชิญบนศาลาข้างประรำพิธีนี้เลยครับ นะเข้าแถวนะตอนนี้ ขอบคุณครับ
มาพบกับไม้นะครับ
ไม้หน้าสาม
มา อ่ะเรามาเลย
อ่ะมาไหม
นะผู้นำทำเอง
ต่อจากไม้หน้าสามนะครับคุณออสชัยกรนะครับชัยสารเมืองนนท์นะครับแล้วก็นุจรีศรีชาชานะครับ
นุจรียังอยู่ในพิธีอยู่มั้งเห็นแวบๆอ่ะมาเลยคุณไม้
ทันไหม5เพลงอ่ะทันไหม ออส
เอาออสมาเลย ถ้าไม่พร้อมทางด้านซาวดนตรี คิวต่อไปเข้ามาเลยครับ ใครเอ่ย ออสมาออสมา ว่าไงคุณไม้ ผูกขัดกับหัวเลยนะ
ออสก่อน
ออสก่อนนะ
ครับ
แต่งตัวอย่างกับคาวบอยเยอรมัน ไม่ได้ดูหน้าดูตาเราชัดๆ อ่ะออสมาเลยสาวพร้อมไหมพร้อมส่งสาวมา ถ้าสาวใครไม่พร้อมคาราโอเกะมีแจ้งเพลงล่วงหน้าก่อนนะครับ เราจะได้จัดให้ทุกอย่างจะได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย วันนี้น้องสาวหลานสาว น้อง
ครับก็สวัสดีนะครับผม หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ร่มเย็นบึงก็งามตามมหา เจดีย์เป็นรวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เลี้ยงชนะจนขึ้นคอสวมเลศพละที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัมพุทธจิตตายสัตนิเกลัสสะพระพุทธจิตตา สัพพโส คุณวิภาสัมปโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
คิวต่อไปเป็นของคุณไม้นะครับ เตรียมซาวให้พร้อมด้วย
ครับวันนี้วัดพ่อครูก็ขอให้ทุกคนพี่น้องทุกคนศิลปินทุกท่านได้ร่ำได้รวยนะครับผม
ศิลปินทุกคนกรุณาเตรียมซาวด้วย ถ้าซาวไม่พร้อมขอเป็นคาราโอเกะก็ได้นะครับ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เลี้ยงชนะจนขึ้นคอสวมเลศพลาที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วั ตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนขอให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อไปโปรดช่วยนำพา
ใครที่จะช่วยครอบเสียง ครูนะครับ ต่อแถวได้เลยครับในเต็นท์นะและใครที่จะทานข้าวเรียนเชิญที่ศาลาที่เราเคยประชุมกันตรงข้ามนะครับแล้วก็ใครที่จะร้องเพลงถวายครูก็มาบนเวทีแห่งนี้คนเรื่องเพลงครับเชิญเลยครับ
ช่วงนี้เป็นหน้าที่ของคุณไม้ตีสิบนะครับคุณไม้เชิญเลย รับไม้แล้วขึ้นสู่เวทีได้เลย คิวหลังรอเดี๋ยวคิวหลังแซงอีกนะ
เสร็จจากคุณไม้นะครับ เป็นชัยสารเมืองนนท์นะครับ แล้วก็นุจรีศรีราชานะครับ
ครับ
มาเตรียมบทเพลงไว้เลยนะครับ
สาวไปเลยครับสาว
ยังคงมีคำถามเวลาที่มองท้องฟ้า อยากรู้ว่าเทวดามีอยู่จริง หรือแค่ในนิยาย ที่ใครเขาเล่ากัน ใช่ฟ้าบันดาลให้ท่านสถิตบนแผ่นดิน จงมาเห็นรูปภาพปิดม่านข้างฟ้า คือภาพของเทวดาที่เดินดิน70 ปีทำเพื่อประชา70 ล้านกว่าคนรักท่าน ในหลวงองค์รัชกาลที่ 9อิจฉาท้องฟ้าขอเทวดากลับคืน แต่คนบนพื้นดินไม่อยากให้ท่านต้องจากไปไหนช่วยบอกท้องฟ้า ขอเทวดากลับคืนได้ไหม วอนฟ้าจงเห็นใจ คนบนพื้นดินแสนอะไร อยากจะได้เทวดาองค์นี้คือ
คุณชัยสารเตรียมซาว ต่อจากคิวของคุณไม้นะครับ
ช่วยบอกท้องฟ้าขอเทวดากลับคืน แต่คนบนพื้นดินไม่อยากให้ท่านต้องจากไปไหนช่วยบอกท้องฟ้า ขอเทวดากลับคืนได้ไหม วอนฟ้าจงเห็นใจ คนบนพื้นดินแสนมาลัย จะได้เทวดา องค์นี้คืน ช่วยบอกท้องฟ้า ขอเทวดากลับคืนได้ไหม พ่อหลวงของคนไทย เหนือกล้าวปวงชาวไทยภูมิพล
ชัยสัง เตรียมตัวพร้อมแล้วส่งสารเรียบร้อยแล้วนะครับ รับไมค์จากคุณไม้
ครับ ครับมาพบกันเลยนะครับ
ครับต่อด้วยชายสังเมืองนนท์เลยครับ
ความมากมายไม่อาจลืมเสียดายหลายสิ่งให้เพื่อนยืน ห่วงคนจอร้ายอายุปูนนี้ ห่วงลูกหลานว่าใครจะหลีกหนี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกับ ไอ้ชนบ้านเมืองเป็นเถิดทั้งชาติ ช่างวงช่างมันเต้นรักกันเถิดนา วางลงวางลงวางมันลงไปก่อนค่อยๆกันชีไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงชีวิตเป็นส่วนใหญ่ก่อนจะราออกมาเต้นอ่อนแน่นอนเลย วัดว่าเข้าไปก็ได้
คุณมิทินมานี่หน่อย
จะเข้าไปแค่กอดคอยคิดถึงสิ่ง อยากกินขาหมูให้สุขี แต่หมอห้ามปรามตลอดปี ร่างกายร่วงโรยยากินเป็นกำกับ
คุณจรัญมาหาผม
วางลงวางลงวางลงไปก่อน คิดไม่ต้องคิดวางไว้ไกลๆวางลงวางลงชีวิตเป็นสุขใหม่
ต้องถอดนะ ติดอ่ะ ติด ติดต้อง เพราะต้องติดอยู่แล้วไปเข้าไม่ได้อ่ะ
ฮัลโหลใครที่ร้องเพลงไปแล้วนะครับ มารับพระกิ่งนะฮะ
ลายเข้าไม่ได้
มารับพระกิ่ง
เฉพาะศิลปินนะเฉพาะ
เฉพาะท่านที่ร้องเพลง นะเป็น
เข้าไม่ได้อ่ะ
Yes, Lord. Yes. ชายสังผ่านไปต่อด้วยนุจรีศรีราชาครับ เชิญเลยจ้าปล่อยเต้า นะฮะใครที่ร้องเพลงไปแล้วนะครับมารับพระกิ่งนะพระกิ่ง สมเด็จโคตรเหล็กไหลนะครับ
นุจรีศรีราชาครับ
เอาไม้เอาไม้มาไม้